ระบบถังกรองคอนโดรุ่นใหม่จากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบระบบถังกรองคอนโด แต่ประสบปัญหาเรื่องการทำความสะอาดไม่มีเวลาดูแลฉีดล้างทุกวันน้ำล้นออกนอกบ่อ ปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปค่ะ ชุดนี้มีการจัดเรียงวัสดุกรองใหม่ใส่แผ่นฟิลเตอร์เมทใยละเอียดและแผ่นสแตนเลสกรองที่ชั้นบนชั้นเดียวได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำจะไม่ล้นออกนอกบ่ออีกต่อไปและไม่ต้องล้างทุกวันค่ะ ส่วนชั้นกลางมีการใส่หินเซรามิกและบังคับให้มีการขังของน้ำเพื่อให้จุลินทรีย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในชั้นนี้ค่ะ ชั้นล่างสุดใส่หลอด ยู วี เอาไว้แก้ปัญหาเรื่องน้ำเขียวค่ะ ชุดกรองแบ่งการกรองได้อย่างชัดเจนทำให้แสง ยู วี ไม่กระทบขึ้นชั้นบนและชั้นกลางแน่นอนทำให้ประสิทธิภาพการกรองได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนวิธีล้างก็แสนง่ายค่ะ ยกแค่แผ่นฟิลเตอร์เมทและใยละเอียด สอง แผ่นนี้ออกมาล้างด้านนอกเท่านั้นค่ะ เปิดวาล์วด้านหลังถังฉีดทำความสะอาดแค่ชั้นบนชั้นเดียวแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับชุดนี้นำเสนอขายชุดเล็กอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ได้ครบทุกอย่างเลย ลูกค้าสนใจชุดใหญ่สอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ